สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้ หลายคนสงสัยนะครับว่า แก๊สกระป๋องแก๊สแคมปิ้งแก๊สปิกนิกเหล่านี้เนี่ย มีอันตรายหรือเปล่านะครับเวลาใช้งานมีอันตรายไหมอันตรายแบบไหนยังไงนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือว่า 1 เตาไอ กระป๋องแก๊สพวกนี้เวลาใช้แล้วมันร้อนหรือเปล่า เนี่ยมันอยู่กับเตาแบบนี้เตาแบบนี้เตาแบบนี้เนี่ยเวลาเตามันทำงานเนี่ยมันร้อนไหม นะฮะแล้วก็มีอันตรายหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย เราจะมาพิสูจน์กันว่าในขณะที่เตาทั้งหลายแหละมันทำงานกันอยู่เนี่ยนะฮะ ไอกระป๋องแก๊สตัวเนี้ย มันร้อนแค่ไหนนะฮะร้อนถึงกับเป็นอันตรายหรือเปล่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ เทอร์โมมิเตอร์นะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคนะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กับแก๊สแบบนี้ก่อนนะฮะเราจะจำลองการใช้งานจริงเลยว่าเวลามันใช้งานจริงเนี่ยแก๊สตัวเนี้ย มันร้อนแค่ไหนนะโอเคนะตอนนี้ผมจุดเตาแก๊สแล้วเรียบร้อยนะ ในนี้มีน้ำแล้วเรียบร้อยพร้อมเดือดนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าตอนนี้ อุณหภูมิมันเท่าไหร่ นะขึ้นนะ เป็นร้อยเลยนะฮะตอนนี้ที่เตา สอดเข้าไปในนี้เสร็จแล้วก็ติดตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ โอเคแล้วดูว่ามันเป็นเท่าไหร่ นี่คืออุณหภูมิของกระป๋องแก๊สนะ36 องศานะ น้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วเนี่ย กระป๋องแก๊สยังอยู่ที่34 องศาแสดงว่า มันความร้อนจากเตาเนี่ยมันไม่มาถึงตัวกระป๋องแก๊สนี่นะฮะความร้อนจากตรงเนี้ยแผ่ลงมาไม่ถึงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะแสดงว่าไม่มีปัญหานะฮะสำหรับเตาแบบนี้นะฮะโอเคเลย โอเคตัวนี้บ้าง เอาตัวนี้บ้าง โอเคใช้งานตามปกตินะฮะปิดฝา ต้มน้ำ แล้วก็จุด ติดแล้วนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ32 องศาอยู่ฮะตอนนี้ คือเราใช้น้ำเดิมนะฮะใช้น้ำเดิมนะฮะแสดงว่าไฟติดแล้ว เราจะต้มอีกประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วดูปฏิกิริยาของตรงนี้นะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ อุณหภูมิของตัวกระป๋องแก๊สเนี่ย นะฮะ ยังอยู่ที่31 องศาอยู่เลยนะฮะแสดงว่าความร้อนที่แผ่ออกมาเนี่ย นะตัวเนี้ย นะไม่เยอะเท่าไหร่ นะไม่เยอะเท่าไหร่ นะยังเย็นๆอยู่จับได้อยู่นะฮะ อาจจะเป็นเพราะมันมีตัวนี้บังไว้อีกทีนึงแต่นี่คือการใช้งานปกติ การใช้งานจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นถังแก๊ส นะฮะ ไม่ร้อน นะครับ เพราะนั้นตัวนี้โอเคนะ โอเคตัวนี้เราทดลองกับแก๊สแบบนี้นะ แก๊สแบบนี้นะฮะตอนนี้จุดติดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะสำหรับ ถังแก๊สแบบนี้นะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ33นะตอนนี้อุณหภูมิถังนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเตาแบบนี้นะ อุณหภูมิของถังแก๊สก็อยู่ที่ประมาณ 37-38 องศา นะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ยังไม่ถึงกับว่าร้อนมากไม่เกิน50องศานะ ยังจับได้อยู่นะ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะฮะโอเคเลยเตาแบบนี้นะ โอเคนะผมจะเทสให้ดูว่ามิเตอร์ตัวนี้มันไม่ได้เสียนะ ดูจุ่มน้ำร้อนๆเลยนะ ตอนนี้น้ำอยู่ที่อุณหภูมิ97องศาแล้วนะเห็นไหมเพิ่งยกมาจากเตาหมาดๆเลยแสดงว่ามันยังโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองตัวนี้นะเตาแก๊สแบบนี้บ้าง ติดแล้วนะ เปิดเต็มที่เลยนะฮะ ขึ้นแล้ว นะ อันนี้เราเปิดเต็มที่เลยนะ โอเคสำหรับแก๊สแบบนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ62องศานะฮะต้มน้ำเดือดแล้วนะ ก็อยู่ที่ประมาณ62องศานะครับ โอเคตอนนี้เรามาลองเตาตัวนี้มั่งนะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ30เนาะตอนนี้เนาะ เปิด แล้วก็จุดนะ ติดแล้วนะตอนนี้ เปิดแรงสุดเลยนะตอนนี้ อุณหภูมิเริ่มดีดขึ้นเลยนะทันทีเลย นะสำหรับเตาแบบนี้นะ เตาแบบนี้นะ41 42โอเคนะตอนนี้เราจุดมาได้ประมาณ5นาทีแล้วนะ อุณหภูมิของเตาชนิดนี้จะอยู่ที่ประมาณ53องศานะ ก็ไม่ถือว่าร้อนนะ คือมันเป็นอุณหภูมิโดยรอบมากกว่านะแต่ว่าตัวถังมันเนี่ย ยังเย็นอยู่เลยนะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับ เตาแบบนี้นะ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับการ test อุณหภูมินะฮะของ ถังแก๊สชนิดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สกระป๋องยาวหรือว่าถังแก๊สซาลาเปานะฮะ เราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในขณะที่ใช้งานนะบนกระป๋องแก๊สเนี่ย มันไม่ได้มากเลยนะฮะ จะมากก็จะเป็นเตาประเภทนี้นะเตาหัวกระป๋องแบบนี้นะฮะ ซึ่งความเป็นไปได้ของมันก็คือว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยภาชนะที่เราวางอยู่ข้างบนเนี่ย นะเวลาแก๊สมันขึ้นไปโดนเนี่ย มันก็จะแผ่ลงข้างล่างนะแผ่ลงข้างล่างมาโดน บริเวณนี้นะแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะไม่ถึงกับเยอะนะ ไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อถังแก๊สนะครับผมส่วนเตาชนิดนี้นะ ไม่มีปัญหาเลย <laughs> เย็นสบายนะ ฮะ ก็นะก็นี่คือผลการทดลองทั้งหมดนะและจริงๆที่ผมอยากจะบอกคือว่าไอ้แก๊สพวกนี้มันปลอดภัยนะ มันปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งว่ามันมีวาล์ว safety ของมันอยู่นะในแต่ละตัว นะต้องเจตนาที่จะกดเท่านั้นนะแก๊สมันถึงจะออกมานะตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ต้องกดเท่านั้นนะมันถึงจะออกมาได้แก๊สนะเพราะนั้นโดยลำพังตัวของมันเองเนี่ย โดยลำพังความร้อนที่เกิดขึ้นจากการใช้งานเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งอุปกรณ์เตาแก๊สของเราเกิดความชำรุด เสียหายเกิดการรั่วไหลของแก๊สในขณะใช้งาน <laughs> นั่นแหละอันตรายนะอันตรายของแก๊สก็คือการรั่วนะรั่วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย ใส่กลิ่นมาให้เรารู้ว่าเฮ้ยแก๊สรั่วแล้วนะเราจะได้กลิ่นแปลกๆนะเพราะนั้นก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะ make sure ว่า มัน เขาเรียกอะไรไม่มีความเสียหายนะไม่มีความเสียหายนะอยู่ในสภาพที่ดีแล้วถังแก๊สมันก็จะไม่มีปัญหา การใช้งานเตาแก๊สแคมปิ้งก็จะไม่มีปัญหานะครับ โอเคเนาะนี่ก็เป็นความรู้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะบอกให้นะเวลาแก๊สเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้นะเวลามันทำงานนะ ตัวมันอาจจะเย็นมากเลยนะเย็นเย็นเลยแหละนะฮะเย็นเลยนะฮะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ